ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเทปที่แล้วนะฮะที่เราทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ XADV 750 ไปนะครับ น้ำมันเครื่อง WURTH จากคราวที่แล้วนะครับยังเหลืออยู่อีก 0.8 ลิตรนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเติมให้รถแม่บ้านในช่องเรานะครับเป็น Yamaha Spark นะฮะรถวิ่งมาแล้วประมาณ 52,000 โลนะฮะรถเก่าแล้วก็จริงแต่ยังวิ่งได้อยู่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมของดีๆให้มันเข้าไปบ้างนะครับน้ำมันเครื่อง WURTH นะฮะถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับอันนี้จากเยอรมันนะที่กระป๋องก็จะเขียนอยู่ว่า Made in เยอรมนีนะครับส่วนฉลากภาษาไทยอยู่ด้านหลังนะฮะมีทอพออะไรครบชัดเจนนะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับที่ขวดมีสเกลบอกด้วยสเกลบอกว่าน้ำมันเครื่องในขวดเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำมันเครื่องเยอรมันเติมกับรถญี่ปุ่นที่อายุอานามก็ประมาณ 50,000 กว่าโลแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าวิธีเปลี่ยนถ่ายทำยังไงครับสำหรับ Yamaha Spark นะฮะใช้บล็อกเบอร์ 12 นะครับซึ่งส่วนใหญ่ Yamaha ก็ใช้เบอร์ 12 เช่นเดียวกันนะครับน้ำมันเครื่องเดิมคันนี้เป็นโมตุน 3,000 plus นะฮะใช้งานมาแล้วประมาณ 4 เดือนดำปีนะครับ <laughs> อันนี้คือสภาพน้ำมันเก่านะฮะน้ำมันพื้นฐานของทางโมตุน 3,000 plus ใช้มา 4 เดือนดำปีขนาดนี้นะฮะพอช่องถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ด้านข้างนะฮะด้านข้างแข้งเราก็เอียงรถช่วยได้สบายมากนะครับหลังจากน้ำมันเครื่องออกมาจนเกลี้ยงนะฮะเราก็ทำการขันโบ๊ทกลับเข้าที่นะฮะใช้มือเปล่าเนี่ยขันนำเข้าไปก่อนแล้วค่อยตามด้วยบล็อกอีกทีหนึ่งขันพอตึงๆได้ที่แล้วก็เรียบร้อยครับและนี่ก็คือน้ำมันเครื่อง WURTH นะฮะที่เหลือจากคราวที่แล้วนะครับมันเหลืออยู่800พอดีเราก็เทซะหมดขวดได้เลยนะฮะเพราะว่า Yamaha Spark คันนี้ใช้น้ำมันเครื่องเพียงแค่ 0.8 ลิตรเท่านั้นนะครับไหนๆก็แกะมาถ่ายคลิปกันแล้วเราก็เอาให้คุ้มนะหมดกระป๋อง หลังจากนั้นก็ปิดฝาช่องเติมน้ำมันเครื่องเข้าที่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับก็จบแล้วนะครับกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง WURTH นะฮะให้กับ Yamaha Spark นะครับผมสำหรับน้ำมันเครื่อง WURTH นะฮะมีให้ด้วยกัน2เบอร์นะครับเบอร์ 10W40 และ 15W50 นะครับผมและแน่นอนนะฮะตามสัญญานะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างเช่นเดิมนะครับในการสั่งซื้อสินค้าคุณภาพราคาไม่แพงนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้เราชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ